โอ้ย งูมันเป็นเก้าตัวน่ะ915เด้อว่าซั่น
ป๊า
แตกเลยล่ะล่ะ
ดตัว ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนซื่นครับผมเนาะเอาวันนี้แอดมินมีโอกาสได้เดินทางไป เนาะไปหาพ่อหมอครับผมเนาะพ่อหมอดู เพิ่นดูดวงพี่น้อง เนาะแล้วก็ เพิ่นให้โชคให้หมานพร้อมพี่น้อง เนาะงวดที่ผ่านมาครับผม ลูกศิษย์ลูกหาได้ครับผมเนาะเพราะว่าเพิ่นให้951 3ตัวแตกเต็มๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาพี่น้อง สำหรับพ่อหมอดูเทวดาแอดมินเพิ่งไปทำครั้งแรกเด้อพี่น้องเด้อก็ได้แนวทางมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องแล้ว เพราะว่าเป็นเลขฝันเพิ่นเนาะเป็นเลขความเชื่อเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่างวดนี้จะเป็นตัวใด ไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ครับไปรอติดตามเบิ่งนำกันว่า พ่อหมอดูเพิ่นจะให้ตัวใดสำหรับงวดนี้ครับผม
ยกนิ้วมือขึ้นเลขหนึ่งกับ หานิ้วหนึ่งนิ้วกับหานิ้ว งูผัดมา
ครับ
ทรงราหูยาดรวยรวยรวยเอา คนนั่งเป็นแถวอยู่
อืม
พระเจ้าก็บ่ปากพระเจ้าก็ซี่ เลี้ยวเบิ่งรวยรวยมาอ้าวมาหยังมาสั่น
อืม
บ่แม่นหม่องมาดอกเอาเรือฟ้อยต่อ เข้าไปในป่าหลังศาลา
ครับ
โอ้ย งูมันเป็นเก้าตัวน่ะ915เด้อว่าซั่น
ป๊า
แตกเลยล่ะล่ะ
ดตัว พาข้าเจ้าเพิ่นว่าลูกศิษย์ลูกหาไป ส่งราหู
แม่น
เป็นได้ไรกับบาดนี้เห็นมือเองก็ ยกมือขึ้นได้เลยก็พ่อยกมือขึ้นนิ้วหนึ่ง โอ้ ยกมือขึ้น5กับ1ก็เลยเห็นงู
แม่น บัดนี้งูได้มา
ครับ
กำลังเว้าอยู่น่ะงูมาโอ้ เพิ่นมาให้ตัวเพิ่นให้915ว่าซั่น
ป๊าดตัว ให้ลูกศิษย์ลูกหาไป915ออก951 5115มันก็ตัวเดียวกันเนาะ บ่เฮ็ดจนบ่พ่อ
ฝันดอก
อืม
ฝันวันนี้ก็ฝันอีก
โอ้วันนี้นิมิตแล้วฝันแล้ว
แม่นฝันมือต้องวดเลย
หลังจากเลขออกไป
แม่น
ขึ้นย่ำขึ้นลงมาคือฝันเลย
เรียกออกแล้วมื้อนี้ยังบ่แลงมานอนฝันอีก
ครับผม
ฝันว่าผู้หญิง
โอ้
เอาเที่ยวมาสู่เรื่อยละเพิ่นนี่
โอ้ผู้หญิงผู้นี้
เอาขันบักเบนมาให้คู่หนึ่ง
ครับผม
ขันบักเบน
โอ้เพิ่นมาเคยมาบูชามากราบมาไหว้อยู่ดีตลอด
มื้อนี้วันที่2ว่าซั่น มันบ่แม่นวันพระข่อยบ่ได้เปลี่ยนแล้วว่าซั่นเอาไว้ถ้าเปลี่ยนวันพระอันตัวว่าซั่นเพิ่นว่า
ขันบักเบ่ง
เอามาให้
ครับผม
เอามาให้แล้วก็ไป
โอ้
ย่างพอต้นขามงวกขึ้นมาอย่าลืม199
ผู้หญิงผู้น่ะ
แม่น
เอาขันบักเบงมาว่างไว้
แม่น
ทั้งๆที่บ่แม่นวันพระ
แม่น
ก็หมายนี่
ก็ฮู้จักอยู่เอาวันที่2นี่ล่ะมื้อนี้เพิ่น
เออ
ตื่นขึ้นมาก็แจ้งมาเป็นวันที่2ล่ะ
เออก็แม่นแม่นวันที่สองพร้อมเพราะว่าหลังสลากกินแบ่งออกไปวันที่หนึ่ง
แม่น
<laughs> เอาเพิ่นมายามขึ้น
ฝัน
เออฝัน
แม่นมันบ่แม่นมาจริงเด้ฝัน
ครับผม
งวดก่อนก็เอาหน่อไม้มาให้
ผู้เดียวกันนี่
แม่น หน่อไม้ถุง ก็เห็นต้นหน่อไม้ใส่ถุงน่ะหน่อไม้นอน
เออทำไมเขาเจะเก็บไว้เก็บกินโดน
เออ เป็นพ่วงเป็นพ่วงมา
ครับ
ละมาวางลงเอาอันนี้มันเป็นหน่อไม้ตัว เอามาให้จังได๋หน่อไม้ฝรั่งเด้ออัศลุตชลิตนะหน่อไม้ฝรั่ง
<laughs>
ถุงหนึ่ง
ครับ
บ่คือหมู่น่ะ
อืม
ก็เลยว่า อันนี้บ่แม่นของเจ้าเพิ่นว่า
โอ้
ซุ่มนี่ซุ่มหน่อไม้ใส่ถุงจังแม่นเพิ่นว่า มันก็ บ่ได้ซื้อใต้ดินเนาะก็ซื้อแต่ลอตเตอรี่
สนับสนุน
ซื้อ5115ไว้มันก็บ่ออกแล้วได้แล้วมันออกอยู่บน
โอ้ ซื้อไว้อยู่แต่ว่าไปออกหาหนึ่งไปออกบน
แม่น
เรียกฝัน
แม่น
อ่า
งวดนี้ก็ให้199
199
แม่น
ที่ว่าเพิ่นย่างออกจากนี่ไปฮอดต้นไม้หันกลับขึ้นมาบอก
แม่นมันสิออก991หรือบ่รู้ล่ะ
เออ
มันก็อ่านกลับขึ้นมาดิ
หันโอหันกลับ
เออ
แต่ว่าเพิ่นฮ้องบอกแท้ๆก็คือ
199
199
ก็ขันบักเบนเนี่ยก็รู้อยู่ว่ามันเป่าอยู่แล้ว
เอาส่วนมาก บอกว่า
มันทอกันดิ
โอ้เป็นครูพร้อมเป็นครู
ย่างกันลองส่องคู่กัน มันสิเป็น11หรือ22
อืม แต่ว่าเพิ่นฮ้องบอกก็คือ199
แม่น เอาจับคู่เอาก็99 91เท่านั้น
ครับผม
11
หรือว่าสิกลับ หันหลังกลับขึ้นมา
พอมันหันหลังกลับดิ
อืม199ถ้ากลับหลัง
อ้วนหาขึ้นมาอย่าลืมนะ199เพิ่นว่า
ครับผม
สะเดิดหูเมียขึ้นโอ้ฝันเท่านี้ว่าซั่น
อืม
เลี้ยวหาคันบักเบน
อืม
<laughs> ว่ามันอีหลีบ่มีแล้วฝันเนาะ
ว่ามันเพิ่นเอามาให้อีหลีติ คันบักเบงก็เป็นคู่ แม่นบ่ครับ
คันว่าเรียกมันสิเป่านะเป่าหยังล่ะ
โอ
ก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่ดอก1122
้ โอ้พ่อซื้อไว้แล้ว
แม่น99 1122แต่หา91มันบ่มีก็เลย
อ่า 11 112 29
อันนี้ไม่เป็นปัญหาเนาะก็จะสิตีอันเว้าเนี่ยก็ว่า199ละ
ครับ ออกจากปากเพิ่นมาก็คือ199
แม่น
อ่า
มันเขาบ่ตัวมันก็ พิจารณา
เอา
เอา
วางหันเพิ่นก็มาให้ ก็ ตรงเป๊ะได้ล่ะ แม่นบ่ล่ะ
แม่น
นั่นแหละ5115น่ะ ที่ว่าฝันน่ะแต่ว่างวดนี้เพิ่นมาให้ ย่างมาเอาขันบักเบงมาถวาย แล้วก็เมีย
แม่น
เออ ก็สิอันย่างไปฮอดจักข้าวนึงก็หันหลังอย่าลืมเด้อ199เว้าซ้ำนี่
แม่นเท่านั้นแหละ
อืม
เอามาให้ก็บ่เว้าหยังเอาขันบักเบนมาให้ว่าซั่น
ครับผม
เอา มื้อนี้วันที่2บนวันพระมันสิทายจังไดเพิ่นว่า
อืม
ทายมันก็ทายทุกศีลว่าซั่นดอก
อืม โอ้ส่วนมากขันบักเบงก็สิวันพระก็จังสิได้เปลี่ยนสิทาย
แม่น
อืม เพิ่นมาให้ไว้ต่องวดเลยเด้อพี่น้องเนาะ มีโอกาสกลับบ่พ่อกลับหัวบ่66บ่ เป็น
บ่คือ มันก็เป็นไปได้เย็นล่ะ
บ่มี
หลังจากนั้นมาขึ้นรุ่น
ครับ
หลังจากฝันนี่มา
ครับผม
ขึ้นรุ่นฝันว่าได้ไปจักว่าไปไส มันลังไหลไปริมเส้นเป็นสายคน
โอ้
ไปว่าซั่น ไปเบิ่งพระสันติพาไปเบิ่งฟ้าวไปเบิ่งว่าซั่นมองพระพุทธเจ้าตรัสรู้
โอ้
ในฝันแต่ปีนเขานี่บาดนี้
ครับผม เออ
ปีนขึ้นไปสูงเหลียวไปภูเขาเป็นซอเป็นซอเป็นโลนขาวอากลากคือ หิมะเกาะนั่นน่ะเลี้ยวเข้าไปเป็นหมอกเป็นขาวอากลาก
อืม
ซ่อนกันอยู่ภูเขาโอ้ยมันเรียกมันก็สิเข้าคนตัว มันสิเข้าต้นตัว
อืมฝันว่าได้ขึ้นภู
แม่
คนหลั่งไหลกันสนั่นพรั่นพรึงเลย
ไปเบิ่งหม่องพระพุทธเจ้าตรัสรู้
โอ
เขาว่า
้ ครับผมในฝันในฝัน
เขาว่ากัน
ครับผม ก็ย่างเป็นเส้นเป็นสาย
แม่น
นำกดกันไปเลย
แม่น ไปก็ขึ้นไปนะเขาปีนขึ้นไปสูงไปเลี้ยวไปพูดละเขาสิ มองพระตรัสรู้สันเลี้ยวไปเห็นแต่ภูเขาเป็น
อ่า
ซอเป็นซอเป็น
อืม
มันก็สิเป็นเก้าเก้าคนตัวสิเป็นหยังผู้น่ะสูงเด้
โอ้ย อยู่สูงพร้อมเลขก็สูงพร้อม
แม่น
ความหมายนี่ อยู่ยอดภูเลย
แม่น
โอ้ก็เลยว่า บ่มีโอกาสจะเป็น66
แม่น
อืมพี่น้องฟังดีๆเด้อพี่น้องเด้อคุณพ่อเพิ่นฝันเนาะก็เลยมันก็บ่แน่แต่ว่าก็ ว่ากลับ
บ่แน่มันออกได้ของนี่มันบ่มีหากเนาะแค่ฝัน
ว่า อืม
มันบ่แม่นอรหันต์บ่แม่น
อ่า
นั่นได้
อืม
พิจารณาเอา
ครับผม
นะ
อืมตัวเดียวเลยเม็ดเดียวเลยดิ
ตัวเดียวเลย
อืม อืม
ก็งวดก่อนก็ฝันซ้ำอยู่
ครับ
ฝันว่าเอาหน่อไม้มาให้ หน่อไม้นี่มันจะเป็นหยังนอกจากหนึ่งเพิ่นบัด
เออ
ใส่ถุงนับเบิ่งก็ประมาณ 4-5 ถุง มีอันนึง
เออ
บ่คือหมู่
ครับ
เป็นหน่อไม้ฝรั่งน่ะ
ครับผม
ก็เลยว่าบ่แม่นของเจ้าก็เลยบ่เอาเขาบ่ให้ เขาก็ไป
อืม
ขึ้นรุ่นมาฝันไปนำ
ครับ
จักว่าไปไส
อืม
ไปแบบนำหาลูกชาย
อืม
ว่าไงลูกเจ้ามาอยู่นี่ว่าซั่น
อืม
มันตายแล้วดิ
ที่
ลูกชายน่ะ
ครับ อืม
พวกเราไปหากินข้าวเศษน้ำเล็กน้อยนักเรียนเอ้ามาอยู่จังซี่เนาะว่าซั่น
อืม
เข้าไปในโรงเรียนไปพุ่นล่ะ อยู่ไสล่ะล่ะพูนอยู่หม้องโรงครัวเพิ่นว่า
ครับ
เอิ้นหาไก่เอ้ยไก่ไก่ มาอยู่หยังพี่ลูกหลานเมียบ้านพอจะพาเมียบ้านเนี่ยมาว่าซั่นแล่นพอออกมาเสียแดงอ้อผ้าแดงคุ้ม
อืม
วูบลงทบกับมือนี่
ผู้นั้น
โอ้จะไปซ่าเอาสั่น
ครับ
โดดเข้ามามาค้างอยู่มือยืนพอวออยู่
เอา
เอา บักไก่มันก็เก้า บ่แม่น15มันสิเป็นหยังล่ะ
โอ
มัน้ชื่อว่าบักไก่
โอ้ซื้อเพิ่น อืม อืมก็คือได้เลขมากกับฝันเกี่ยวคือเก่ากับ
แม่น
เลขกับคล้ายๆตัวเดียวกันพร้อม
คิดน้ำลายจนตื่นขึ้นแจ้งมากครับห่วย มันอึดบัดอยากเลยไปบังสกุลไหนน้ำหลวงพ่อนั่นล่ะ
เออครับผมถ้าเขาอยากได้บุญบ่ติ มาขอส่วนบุญ
ว่ามันเขาลำบากเนาะนะฝันเนาะ
ครับผม
ไปบังสกุลให้ไปเว้าสู่มันฟังโอ้ยข่อยคนลุกไปแล้วว่าซั่น
อืม โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะก็พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสำหรับความฝัน ของคุณพ่อหมอดูเพิ่น เนาะเพิ่นฝันจังซี่ตัวเดียวพร้อมเนาะฝันดีพร้อมพี่น้องเนาะ ก็พิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อในการ
แนวทาง
เสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ ก็ความฝันกับพี่น้องก็จัง ไปทบทวนเบิ่งว่าพ่อฝันจังซี่มันมีเข้าโค้งบ่ เนาะ
มักกะจังซื้อ
มักจังซื้อ
บ่มักกะผ่าน
ครับผม
น่ะ
ให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้อมักกะจัดขัดกะพัน
แม่น
ดวงไผดวงมันพร้อมเนาะบางคน อาจจะ พึ่งเพราะว่าแอดมินพึ่ง มาทำครั้งแรก สำหรับแนวทางของ พ่อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ให้ไว้เป็นแนวทางครับผมงวดประจำวันที่16 พฤศจิกายนครับผม ส่วนมากไม่มีโค้งสุดท้ายนะพ่อเนาะ
แม่น
ก็คือได้แล้วได้เลย
ตลอด ได้แล้วได้เลยตลอด
บ่มี บางสุดท้าย ตัวเดียวเท่านั้นเลขมีแค่นี้
ก็บ่ได้เสี่ยง
ครับ
ฝันแล้วก็มันก็ซ้ำ ก็ซื้อว่าซ้ำตัวอันปีนเขา
โอ้หลังจาก
มันไปได้สำเร็จยืนอยู่ปลายก็แสดงว่าเรียกมันเข้าแล้วตัว
สูงสุดแล้ว
แม่น
ก็จะลืมตัดเด้อพี่น้องเด้อ99 19
แม่น
บ่ได้เขียน19ว่าตัวละ
กลับหลังเป็น9119ซะแล้วค่ะ
<laughs> 19ด้วยพี่น้องเนาะเพราะว่า
ออก 991ก็แม่นพอแห้งเด้
พิจารณาดูครับผมที่เนี่ยก็ตัดอยู่ได้หันแหละ เนาะ19หรือว่า919หรือว่า199ที่ คุณพ่อเพิ่นให้มานี่แหละ ตัวเดียวเม็ดเดียวใครงบน้อยเนาะพี่น้องเนาะ อยากให้ FC เพิ่นมีโชคมีหมันเด้อพี่น้องเด้อตัวน้อยๆคือตัวกันได้ พิจารณาเบิ่งเอาครับผมฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC ขอให้มีโชคมีหมันนำกันครับผม เนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ